ตอนที่เราเด็กๆเนาะ
ครับ
เวลามันมีปัญหาอะไรที่ให้เราตัดสินใจอะบางทีเราถอยเพราะว่าใจเราไม่สู้แล้วประสบการณ์อะเราไม่กล้าแลกแต่ทีนี้พอเราผ่านปัญหามาเยอะๆเนี่ยมันมีอย่างนึงบอกเราว่าถ้าเราไม่กล้าแลกเราก็ไม่โตทุกปัญหามันผ่านมาเพื่อให้เราโต
คนคือหนึ่งในความสำคัญ เป็นฟันเฟืองแห่ง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับเนื้อสีแดงแทรกมันเต็มโต๊ะเลยครับท่านผู้ชมว่าแล้วก็มีเตาตะเกียบอยู่นี่อยากที่จะย่างจริงๆเลยแต่อยากรู้จังเลยครับว่าเนื้อเหล่านี้มันเป็นเนื้อจากแบรนด์อะไรกันนะครับ
สามัยกุ้มค่ะนิยาจากแอนดาฟาร์มนะคะวันนี้มาทำความรู้จักกับเนื้อของแอนดาฟาร์มกันค่ะ
โอ้เป็นเนื้อจากแอนดาฟาร์มนี่เองเขาบอกว่าเป็นเนื้ออร่อยนะครับและที่สำคัญเขาบอกว่าแบรนด์แอนดาฟาร์มเนี่ยเขาผลิตเนื้อตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยนะฮะยังไงกันครับพี่ยาครับ
ก็เกือบจะครบวงจรค่ะ
ครับ
ขาดแต่ว่าเราไม่ได้บริสายพันธุ์เอง
ครับ
ของเรานะคะมีธุรกิจที่เป็นฟาร์มโคขุนนะคะมีโรงเชือดมีห้องเย็นมีห้องตัดแต่ง มี shop เนื้อมี butcher shop แล้วเราก็ตอนนี้เรามาทำร้านปิ้งย่างยอย่างแอนดากริล
ทำร้านปิ้งย่าง
ใช่
ว้าวเท่าที่ได้ฟังกันมาสักหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาจุดที่น่าสนใจของพี่ยาก็คือทำงานครบวงจร
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะอยากเล่าถึงจุดสำคัญในการเริ่มต้นก่อนครับเริ่มต้นมาได้ยังไงครับสำหรับแอนดาฟาร์ม
เป็นธุรกิจครอบครัวนะคะพี่ก็เป็นรุ่นที่3เนี่ยค่ะที่รับช่วงต่อจากพ่อกับแม่นะคะคือถ้าใน loop ของพ่อแม่เนี่ยจะมาจากพ่อค้าคนกลาง แล้วในรุ่นของพี่เนี่ยที่พี่เริ่มเข้ามาเรียนรู้งานเนี่ยพ่อก็ขยายงานย้อนกลับไปเป็น ไปสร้างฟาร์มเพื่อทำเป็นฟาร์มโคขุนแล้วก็ในจังหวะเดียวกันเนี่ยก็มาทำโรงเชือดมาตรฐานกรมปศุสัตว์เพื่อทำเป็นจุดธุรกิจที่ สามารถต่อยอดใน loop ของธุรกิจโคเนื้อปศุสัตว์ได้ดังนั้นพอพี่เข้ามาบริหารเต็มตัวแล้วเนี่ยพี่ก็ต่อยอดจากโรงเชือดเนี่ยมาทำห้องเย็นห้องเย็นเนี่ยศาสตร์ของห้องเย็นมันก็จะเป็นเรื่องการบ่มเนื้อการ process ของการจัดการเนื้อเพิ่มคุณภาพเนื้อแล้วก็โรงงานแปรรูปโรงงาน cutting ต่างๆแล้วเราเริ่มต้นจากเราเป็นซัพพลายเออร์ส่งให้ตามร้านอาหารโรงแรมหรือว่าตัว chain ร้านอาหารแฟรนไชส์นะคะทีนี้เราก็เก็บประสบการณ์มาจนวันนี้เราคิดว่าเราจะต้องมาถึงมือสุดท้ายแล้วก็คือร้านอาหารเพื่อเป็นร้านอาหารนี้เพื่อเป็นการสื่อสารโดยตรง
สื่อสารโดยตรง
กับลูกค้า
ให้เนื้อถึงลิ้นลูกค้าสัมผัสถึงลูกค้าโดยตรงเลย
ใช่ ใช่พี่เคยพูดกับเกษตรกรไว้ว่าเลี้ยงวัวได้ต้องขายวัวเป็นแต่ตัวเองดันทำไม่จบ loop ไง เราคิดว่ามันจบแล้วที่ butcher shop
ครับ
แต่พอเราทำธุรกิจมาเรื่อยๆเนี่ย shop มันไม่จบมันต้องไปจบที่ร้านอาหาร
จบที่ร้านอาหาร
ใช่ก็เลยมาเป็นร้านยอย่างแอนดากริล
เมื่อสักครู่นี้ครับมีแขกเต็มร้านเลยนัดเห็นพี่ยาเข้าไปบริการด้วยตัวเองเลยครับ
ค่ะ
และที่สำคัญดูไปดูมานะฮะนัดอารมณ์เป็นคนชอบดื่มกาแฟ อารมณ์เหมือนบาริสต้าแนะนำพันธุ์กาแฟพี่ยากำลังแนะนำสายพันธุ์ต่างๆให้ลูกค้าว่าสายไหนอร่อยอย่างนั้นเลยไหมฮะไหนอยากสมมติว่านัดเป็นลูกค้าพี่ยาลองขายงานเนื้อให้นัดฟังสักหน่อยเลยฮะว่า
ได้
story ที่พี่ยาเล่าอ่ะมันน่าสนใจมากเลยอ่ะที่นัดฟัง
ของพี่เนี่ยถ้าเปรียบเป็นตัวสายพันธุ์ในตลาดเนาะของเราเนี่ยตัวที่ฟาร์มที่โพธารามเนี่ยที่เราเลี้ยงเนี่ยมันคือ local farm มันเป็น local beef
ครับ
local beef หมายถึงว่าเราทำ feed เพื่อ ตลาด mass ของเราที่เป็นตลาดหลักตลาดเป็นเนื้อโคขุนเริ่มต้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฟาร์มเราเนี่ยต่อให้เราเลี้ยงเยอะแค่ไหนมันจะไม่สามารถป้อน ผลผลิตเข้าโรงเชือดได้ทั้งปีดังนั้นเราก็ต้องมีฟาร์ม contract ฟาร์ม contract เราจะสามารถปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการของลูกค้าปลายทางเรื่อยๆเช่นเราเพิ่มฟาร์มโคขุนเกรดเนื้อแดงเสร็จเรามีลูกค้าต้องการเนื้อไทยวากิวเราก็ไปติดต่อฟาร์มที่สามารถส่งวัวไทยวากิวให้เราได้มันก็เป็นการขยายแต่เราเนี่ยย้อนไปหาวัตถุดิบต้นทางเพื่อมาตอบสนองลูกค้าปลายทางลูกค้าวันนี้เนื้อที่นิยาเอามาแนะนำเนาะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นชิ้นส่วนของเนื้อไทยวากิว
ครับ
ไทยวากิวเนี่ยเป็นเนื้อที่เลี้ยงโดยเกษตรกรไทยพัฒนาโดยเกษตรกรไทย
ครับ
แล้วก็วันนี้เราสามารถพัฒนาตัวเนื้อเนี่ยให้มาเป็น เขาเรียกว่าอะไรแต่ก่อนถ้าย้อนไปสัก10 ปีเนี่ย
ครับ
คนไทยเนี่ยจะยังกินเนื้อสดอยู่แล้วมีลูกค้าของพี่ที่เป็นคนอังกฤษนะเขาบอกว่าเดี๋ยวตลาดยูจะต้องเปลี่ยน ต่อไปอ่ะตลาดเนื้อสดมันจะค่อยๆแคบลงแต่ตลาดเนื้อเย็นหมายถึงว่าตลาดที่เป็นเนื้อคุณภาพสูงในความหมายของเขาวันนั้นเนี่ย มันจะต้องมาครองพื้นที่ตลาด
เขาเรียกว่าเนื้อเย็นนะครับ
ภาษาเนื้อของเราอะค่ะเนื้ออุ่นกับเนื้อเย็นคำว่าเนื้ออุ่นหมายถึงว่าเนื้อสดที่ขายตามเขียง ส่วนเนื้อเย็นเนี่ยความหมายของเขาณวันนั้นหมายถึง frozen shop
Frozen Shop
คือร้านอาหารแช่แข็งมันจะเติบโตซึ่งเมื่อย้อนไปประมาณ10 ปีที่แล้วเนี่ย เรามองไม่เห็นตลาดเลยว่าใครมันจะกินเนื้อแช่ มีแต่คนจะกินเนื้อสดตอนเด็กๆแม่คุณจะทำอาหารที่แบบว่าเป็นอาหารเนื้อที่เป็นจานเนื้อเนี่ยทุกคนไปตลาดสดนะ
เนื้อแขวนอยู่แขวนหมด
ไม่ได้ไปซูเปอร์นะ
ไปตลาดแขวนเนื้ออุ่นอยู่
ใช่อันนั้นคือความหมายของลูกค้าที่พูดว่า เนื้ออุ่นเนี่ยตลาดเนี่ยมันจะยังอยู่นะแต่ว่ามันจะค่อยๆโดนกลืนโดยเนื้อแช่เย็นใช่ซึ่งตลาดของตะวันตกเนี่ยเขาทำกันมานานแล้ว
เย็น
แล้วคำพูดของลูกค้าชาวอังกฤษวันนั้น
ครับ
พอมันมีตลาดนี้เข้ามาพี่นึกถึงคำของเขาเลยมันทำให้พี่อ่ะง่ายที่พี่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อไปตรงนั้นเพราะพี่รู้แล้วว่าอยู่ที่เดิมไม่ได้มันต้องไปแต่ว่าการเปลี่ยนจากเนื้ออุ่นไปเป็นเนื้อเย็นเนี่ยมันต้องใช้ศาสตร์การเรียนรู้ตั้งแต่เรื่องระดับวิทยาศาสตร์คือการบ่มอุณหภูมิ แบคทีเรีย เชื้อราหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ช่วงปีที่พี่ใช้การเรียนรู้พี่ใช้เวลาเป็นปีที่จะไปตามหาความรู้ว่าที่ไหนสอนตัดแต่งที่ไหนสอนความรู้เรื่องไอจิ้งที่ไหนสอนความรู้เรื่องการทำตลาดพี่ไปหมดเลยพี่ไปเรียนที่มหาลัยพี่ไปเรียนที่ศูนย์ฝึกอาชีพมีอยู่ทริปหนึ่งพี่ไปที่เชียงใหม่เนี่ยพี่ไปหนึ่งทริปพี่ไปได้เรียนได้2ที่คือศูนย์ฝึกอาชีพทำอาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์ไปทำมีทโลฟไปทำอะไรพวกนี้เสร็จพอพี่เรียนคอร์สนั้นเสร็จพี่ต้องวิ่งไปแม่โจ้เพื่อไปเรียนตัดแต่งคือความรู้ว่ามันมีอยู่เพียงแต่ว่าตอนที่เรายังไม่หามันเราไม่รู้ว่ามันมีอยู่ที่ไหนพอเราหาปุ๊บเราก็จะเจอพอเราเจอก็เขาเรียกอะไรเก็บเกี่ยวถ้าใครถามถึงวันนี้ถามว่าเราเป็นนักธุรกิจไหมพี่ก็ยังมองว่าตัวเองเป็นแม่ค้าอยู่เราชอบค้าขายเราชอบการขายคือเหมือน skill การขายมันอยู่ในตัวเราอะให้เราไปอยู่จุดไหนเราก็ขายเก่งการที่ลูกค้าในพื้นที่เนี่ยเขาต้องการอะไรเนี่ยมันง่ายสำหรับเราตอนที่เราต้องใช้ศาสตร์และวิชาขั้นสูงอะมันคือตัวห้องผลิต ห้องผลิตเนี่ยพี่ไม่ได้เป็นเซลล์แบบเซลล์ขายของทั่วไปเราเป็น technical sale
Technical Sale
ใช่คือพอวันหนึ่งพี่จัดทีมหลังบ้านทำงานแทนพี่หมดทุกอย่างเพราะแต่ก่อนที่พี่จะมีหลังบ้านดีๆเนี่ยพี่ต้องลงมือทำเองหมดทุกอย่างเครื่องมือทุกตัวผ่านมือพี่หมดผ่านมือพี่หมดหมายความว่าไงไม่มีคนงานไม่มีคนใครไม่ทำฉันทำใครไม่เอาใครหนีงานไม่เป็นไร
ฉันนำ
ฉันทำแต่พองานมันเยอะขึ้นสิ่งที่สำคัญมากกว่าลายผลิตมันคือการสื่อสารกับลูกค้าคือการบริหารบัญชีคือการบริหาร สภาพคล่องคือการอยู่กับตัวเลขจากเดิมเราแค่ดูบัญชีจดมือว่าของเราซื้อมาเท่านี้
อืม
ขายได้เท่านี้มีกำไรเท่านี้แต่พอเราทำเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยเราต้องคุยเรื่องเครดิตดังนั้นเราต้องบริหารเงินของเขาให้ดีเมื่อเราได้เครดิตจากเจ้าของฟาร์มมาเราก็ต้องรักษาอามานะในการดูแลเงินของเขาเราต้องดูแลเงินของเขาให้ดีแล้วก็เราก็ต้องดูแลคนทีมงานของเราให้ดีซึ่งศาสตร์ในการบริหารเนี่ยนับวันมันจะยิ่งแบบมันไม่ใช่ง่ายลงนะมันจะมีแต่ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นใช่
ยากขึ้น การทำงานกับคน
การทำงานกับคนการบริหารคนการบริหารสภาพคล่องการบริหารคู่ค้าการดูแลแก้ปัญหามันมีอยู่ช่วงนึงที่พี่คิดว่าไม่ใช่แม่ค้าแล้วนักแก้ปัญหามากกว่าเพราะวันๆนั่งแก้ปัญหาอย่างเดียวบางทีบางวันไม่ได้คุยกับลูกค้าเรื่องงานเลย
นักแก้ อืม
นั่งแก้ตามงานแก้แต่ถามว่าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ไหมในงานมันเกิดขึ้นได้แต่ที่พี่ซีเรียสคือปัญหาเดิมอย่าเกิดบ่อยถ้าเกิดได้ครั้งแรกครั้งสองต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงยังเกิดซ้ำทีมงานพี่จะรู้ดี
มีปัญหาอะไรไหมครับที่ทำให้รู้สึกหนักใจมากเลยแต่อัลฮัมดุลิลละห์ผ่านมาได้แล้วด้วยการตัดสินใจที่จะแก้ไขปัญหาให้เรียบร้อย
ตอนที่เราเด็กๆเนาะ
ครับ
เวลามันมีปัญหาอะไรที่ให้เราตัดสินใจอะบางทีเราถอยเพราะว่าใจเราไม่สู้แล้วประสบการณ์อะเราไม่กล้าแลกแต่ทีนี้พอเราผ่านปัญหามาเยอะๆเนี่ยมันมีอย่างนึงบอกเราว่าถ้าเราไม่กล้าแลกเราก็ไม่โตทุกปัญหามันผ่านมาเพื่อให้เราโต
นัทได้ยินถึงความเข้าใจประสบการณ์และความตั้งใจแต่นัทอยากรู้จังเลยครับว่าระหว่างที่พี่ยาเดินไปเจอปัญหาแก้เสร็จแล้วมันก็สำเร็จแล้วก็ไปเจอปัญหาใหม่แล้วก็แก้ได้มีใครไหมครับที่คอย support พี่ยาหรือให้กำลังใจพี่ยาในระหว่างที่พี่ยาแก้ไขปัญหาเหล่านั้นครับ
พี่มีครอบครัวต้องพูดว่ามีครอบครัวคอย support คือพี่เนี่ยตอนเนี้ยพ่อเนี่ยถอยไปยืนข้างหลัง แล้วให้เราเนี่ยแล้วเรากับน้องคือตอนเนี้ยน้องสาวพี่ก็มาช่วยธุรกิจด้วย
ครับ
ทีนี้ พอพี่เดินหน้าทำธุรกิจเดินหน้าไปเรื่อยๆเข้าไปบริหารเต็มตัวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราสามารถดูแลได้ครบถ้วนนะเราจะมีพ่อแม่คอยเก็บงานข้างหลังให้คอยอุดรูรั่วให้
คอยอุดรูรั่วให้
ใช่คือคนอย่างพ่อแม่เนี่ย เขาเป็นผู้ใหญ่เราเรียกว่าเก๋าเกมเราเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่เรียกว่าอ่อนประสบการณ์เราสามารถคิดงานได้เยอะมากเลยเราจะทำอะไรก็ทำได้บางเรื่องบางทีพี่ทำพี่ไม่ปรึกษาพี่ทำเลยเพราะพี่รู้สึกว่าถ้าพี่ปรึกษาผู้ใหญ่จะต้องค้าน ดังนั้นนิสัยของพี่อ่ะซึ่งมันเป็นการหล่อหลอมของพ่อแม่ที่ให้เรามีอำนาจตัดสินใจมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยทำไปเลยเราทำก่อนแล้วเดี๋ยวมีปัญหาอะไรค่อยแก้แล้วยิ่งถ้าพ่อแม่เห็นด้วยกับงานนั้นๆของเราเนี่ยเขาจะมาคอยระวังหลังให้เราจะมาเก็บงานข้างหลังให้เราซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราปลอดภัยอ่ะถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆทำอะไรไปเรื่อยๆแล้วพ่อแม่เห็นด้วยพ่อแม่เห็นด้วยเขาจะมาระวังหลังให้เราแล้วก็มาตามเก็บงานข้างหลังให้เราซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นแรงผลักดันที่ดีที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเรามาถูกทางเพราะว่าเนียดของเราเนี่ยมันคือการทำธุรกิจเนี่ยอย่าไปคิดว่าเราจะไปกู้โลกเลยเราคิดแค่ว่าเราจะเลี้ยงครอบครัวเราทำเพื่อดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ดูแลลูกดูแลหลานทีมงานเรามาสร้างเครือข่ายใหม่ร้านอาหารนี่เราก็มาสร้างครอบครัวใหม่
สร้างครอบครัวใหม่
ใช่พอเราสร้างครอบครัวใหม่ทีมงานทุกคนก็กลายเป็นอามานะของพี่อ่ะดังนั้นเราไม่ได้กู้โลกเราดูแลแค่คนที่อยู่ในการดูแลของเราแล้วก็พยายามจะผลักดันธุรกิจของเราให้มันเดินไปข้างหน้าเพราะเมื่อไหร่ที่มันหยุดเมื่อไหร่ที่คนข้างหลังเราอ่ะจะลำบากละค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นัทได้ยินถึงคำว่าอามานะ พี่ยาบอกว่าคำว่าอามานะมีความสำคัญที่สุดในการดำเนินธุรกิจคือการรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองได้ตัดสินใจ และทำอะไรลงไปในธุรกิจเพราะว่าความรับผิดชอบนั้นจะนำพามาซึ่งความไว้วางใจในตัวของลูกค้าที่มีต่อสินค้าสินค้าของพี่ยาก็คือเนื้อความรับผิดชอบของพี่ยาก็คือเนื้อที่มีคุณภาพเนื้อที่สะอาดปลอดสารพิษนี่แหละครับคือคำว่าอามานะของพี่ยาครับ
แล้วก็ยามาอะที่ดียามาอะที่ดีของพี่ก็คือเพื่อนที่เราคบเนี่ยมันไม่ต้องเยอะแต่ว่ามันมีคุณภาพมันจะเป็นเพื่อนที่ไม่ค่อยออห่อหมกกับเราเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาทุกคนจะมานั่งล้อมวงแล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้แต่ถ้าสบายดีอย่าหวังว่าเพื่อนจะมาแบบออห่อหมกอะไรกับเราคือเพื่อนจะคอยตบๆเราให้เข้าทางตลอดเวลาเราได้เปรียบตั้งแต่เราเลือกคบเพื่อนละไม่ต้องเยอะขอแบบมีคุณภาพ
จากที่นัทได้ยินพี่ยานะครับนัทได้ยินถึงความเป็นลูกกตัญญูหนึ่งละ ความที่เป็นคนที่ ดื้อเงียบแต่ก็ยอมรับฟังผู้ใหญ่มันอาจจะมีความขัดแย้งในตัวนะครับเมื่อยามที่คุณพ่อหรือคุณแม่บอกว่าไม่เห็นด้วยแต่พี่ยาคิดว่ามันไปได้เขาวิ่งชนได้น่ะเขาก็เลยมั่นใจตนเองไปต่อไปต่อจนกระทั่งถึงเหตุการณ์ที่เขารู้สึกว่ามันสำเร็จแล้วพ่อแม่ก็เห็นว่าลูกสาวของเขาสำเร็จได้แล้วพ่อแม่ก็เริ่มกลับมาฟังเขากลับมาฟังเขาแล้วสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เขาชวนพ่อแม่ให้แก้ไขในปัญหาธุรกิจมันก็ไปได้ด้วยตัวของเขาเองนะครับและอีกประเด็นหนึ่งนัทก็ได้ยินถึงความเป็นเพื่อนที่ดีนะครับนัทคิดว่าพี่ยาอาจจะเป็นคนที่เลือกคบเพื่อนเพื่อนในที่นี้อาจจะมีไม่เยอะมากแต่พี่ยาใช้คำว่าเราเลือกคบเพื่อนที่ดีๆเพื่อนที่เรามีปัญหาอะไรแล้วเราพอที่จะแชร์เขาฟังได้แล้วเพื่อนที่จะช่วยเมื่อเราเดือดร้อนวันนี้นัทก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขกับพี่ยาตามท้องเรื่องพี่ยาได้เล่าให้นัทฟังนะครับแม้ว่าช่วงเริ่มต้นมันจะเป็นเรื่องที่ขำขันจริงๆแต่หลังจากนี้ครับนัทเชื่อว่าเราน่าจะได้กินเนื้อที่อร่อยจากประสบการณ์พี่ยาและความรักในการดูแลธุรกิจของเธอครับแอนดาฟาร์ม
วันนี้นะคะแอนดาเรามาเปิดตลาดร้านอาหารซึ่งเมนูที่เราคิดว่าลูกค้าจะเข้าถึง เนื้อของแอนดาฟาร์มได้ดีที่สุดตอนนี้ชั่วโมงนี้มันไม่พ้นปิ้งย่างแจ่วฮ้อนชาบูขอฝากร้านยอย่างแอนดากริลนะคะตอนนี้เราเปิดบุฟเฟ่499นะคะกินวัวทั้งตัวจุกๆไปเลยค่ะเราให้แบบใจใหญ่เชิญนะคะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
แค่ไหนเราจะตามหลักการ มาสร้างความสำเร็จ มาร่วมกับ TMTA อยากเดินไปให้ไกล จับมือแล้วเดินไป ด้วยกัน